ถ้าเราไปถามเด็กร้านเกมเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน ผมเชื่อว่า90%รู้จักเกมออนไลน์ที่เป็นตำนานที่มันเคยถูกเรียกว่า Ragnarok แน่เลย Ragnarok เนี่ยเป็นเกมออนไลน์แรก ๆ ของไทยที่ mass มากๆ มากถึงขนาดที่ว่า ถ้าเกิดใครไม่เคยเล่น คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องได้เลย แน่นอนครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นอีกแล้วครับ คนที่ตามเทรนด์หรือเปล่า เปล่าครับ คนที่คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง ต้องเท้าความก่อนครับว่า สมัยก่อนเกมออนไลน์เนี่ย ถ้าผมไม่ได้ไปเล่นที่ร้าน มันจะเล่นยากมากๆ เพราะต้องเติมชั่วโมงเน็ต เสร็จแล้วก็ต้องเติม airtime เพื่อเล่นเกมอีกที เรียกว่าเสียเงิน 2 ต่อ แค่นั้นยังไม่พอ ยังโดนมองว่าเป็นเด็กไม่ดีอีก แต่เวลามันก็พิสูจน์แล้วครับว่า Ragnarok เนี่ย มันเป็นความทรงจำดีๆที่สวยงามของเกมเมอร์ชาวไทย ในยุคนั้นทุกครั้งที่เราได้เห็น Ragnarok ต้องนึกถึงมอร็อก พอนเทรา สวอตแมน โอริ อิลูกอน เดลล่างหมอ ชุบทีมีใบ ฮิวแพะ ฮอแพะ ไม่รู้ว่าใครจำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มันอดไม่ได้ครับ ที่จะต้องไปตามความทรงจำที่ขาดหายอันนั้นไป ทุกครั้งที่มีเกม Ragnarok ออกมา แล้วพูดถึงความทรงจำที่ขาดหาย ผม MheeGamer ได้มีโอกาสเล่น Ragnarok The Lost Memory โยงแทบตาย <laughs> วันนี้เนี่ยเลยจะมาเล่าให้ฟังครับ ว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง Ragnarok The Lost Memory เป็นเรื่องราวจากเกม Ragnarok ที่คุณคาดไม่ถึงว่ามันจะมีอยู่ มันเป็นเกม RPG ที่ใช้โมเดลคลาสสิกตามต้นฉบับ Ragnarok พูดง่ายๆคือ ยกโมเดลจากภาคต้นฉบับมาใช้เลย มีการทำ art ตัวละครใหม่เท่ๆ น่ารักน่ารักตามยุคสมัย ตัวเกมปรับระบบการเล่นใหม่ และยกอาชีพจาก Ragnarok เกมหลักมามากกว่า 20 อาชีพ โดยผู้เล่นเนี่ย จะเอาตัวละครต่างๆที่ได้รับมาผ่านเนื้อเรื่อง มาจัดทีมวางกลยุทธ์ ต่อสู้ด้วยระบบ skill และระบบการ์ดที่ออกแบบมาใหม่ พร้อม UI ที่ทันสมัยมากกว่าเดิม แต่ก็ยังใช้ art คลาสสิกอยู่ ที่สำคัญจุดเด่นของภาคนี้คือเนื้อเรื่อง คือปกติเนี่ย เวลาเราเล่น Ragnarok เราไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องหรอกครับ ตีตีไปเก็บเลเวลเข้า guild Guild War สู้กันไป แต่คราวนี้เนี่ย ตัวเกมเขาตั้งใจทำมาขายเนื้อเรื่อง ผมก็เลยจะมาเล่าเนื้อเรื่องให้ฟัง เนื้อเรื่องของ Ragnarok The Lost Memory เนื้อเรื่องอันเข้มข้นที่เต็มไปด้วยมุก 5 บาท 10 บาท เราให้ฟังส่วนหนึ่งครับ ว่าความทรงจำที่ขาดหายไป มันคืออะไรกันแน่ทำไมชื่อคลิปถึงเป็นเล่นแล็กที่ต่างโลก ลองไปฟังกันได้ครับ เรื่องราวของ The Lost Memory เริ่มต้นขึ้นในป่าแห่งหนึ่ง ที่ห่างจากเมืองกริฟเฟนไม่มาก ก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าอุกกาบาตตกลงมาอย่างพื้นที่แถบนี้ รินะ เมสาวอารมณ์ร้อนแรงดังเปลวไฟ ผู้ช่วยคนสำคัญของวาดแลบแห่งกริฟเฟน จึงเดินทางมาตรวจสอบ ที่นั่นเธอพบกับเด็กหนุ่มหน้าตาใสซื่อใส่ชุด Swordman Swordsman นักดาบกำลังนอนสลบไสลไม่ได้สติ โดยที่ว่ารินะเป็นคนที่ไม่ได้มีความเมตตาอะไรกับคนนอนกลางทาง ก็เลยปลุกเขาอย่างรุนแรง เพื่อที่จะถามเรื่องราวเกี่ยวกับอุกกาบาตแต่กลายเป็นว่าหนุ่มน้อยคนนั้นกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ไม่รู้แม้กระทั่งชื่อของตัวเอง เขาดูงงๆกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ หนุ่มน้อยได้แต่มองไปรอบๆด้วยท่าทีประหลาด จนรีนะอดคิดไม่ได้ว่ากำลังคุยอยู่กับคนสติไม่เต็มอยู่หรือเปล่า ไม่น่าไปถามมันให้เสียเวลา จากนั้นเธอก็แนะนำตัวตามสไตล์ของตัวเอง แล้วเตือนเขาว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย เพราะอุกกาบาตแต่กลายเป็นว่าไอ้หนุ่มนั่นกลับมองเหมือนเธอเป็นคนสติไม่ดีซะแทน อุกกาบาตอะไรไร้สาระ แถมยังบอกว่านิสัยของเธอเนี่ยประหลาดจนนึกว่ามีอยู่แค่ในการ์ตูนซะอีก ซึ่งรีนะไม่เคยได้ยินคำว่าการ์ตูนมาก่อน จนคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับอุกกาบาตนั่นก็ได้ และยิ่งซักยิ่งถาม ก็พบว่าหมอนี่น่าจะความจำเสื่อม สิ่งเดียวที่เขาจำได้ คือเสียงหญิงสาวที่ฟังดูศักดิ์สิทธิ์เหมือนเทพธิดา เสียงนั้นบอกให้เจ้าตื่นใช่ไหม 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 แล้วหน้าตาของเทพธิดานั่น ก็เหมือนกับ maid ที่งดงามและสง่าผ่าเผย แบบข้าใช่ไหมล่ะ รีนะถามอย่างมั่นใจ จะว่ายังไงดีล่ะ มันก็ดูงดงามและศักดิ์สิทธิ์กว่านี้เยอะเลย หนุ่มน้อยคนนั้น ตอบกลับมาจนรีนะหงุดหงิด จากนั้นเขาก็สำรวจไปรอบๆ สำรวจไปทั่วยังเหม่อลอย จน maid สาวคิดว่า เธอจะไม่ยุ่งกับไอ้หมอนี่ดีกว่า แต่ว่าทันทีที่จะจากไป หนุ่มน้อยคนนั้นก็พุ่งเข้ามาหารีนะ แล้วก็บอกว่าเขาจำเธอได้ พวกเราเคยเจอกันมาก่อน เธอเป็นคนบอกเองกาละครั้งหนึ่งถุย รีนะได้ยินแล้วก็บอกปัด เพราะว่ามันเหมือนมุกจีบสาวโง่ๆมุกหนึ่ง และไม่ว่าเธอจะเดินเลี่ยงยังไง Swordman หนุ่มก็ตามเธอมาจนได้ เธอจึงยอมยอมไป เธอบอกเขาว่ามีเรื่องต้องตรวจสอบก่อน เพราะอาจจะมี monster โผล่มาแถวนี้ก็ได้ และมันจะเป็นอันตราย แต่ยังไม่ทันขาดคำนักดาบหนุ่มก็ชี้ไปยัง monster ที่ยืนอยู่ไม่ไกล เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันดูน่ารักดี ซึ่งนั่นก็คือเดวิลรูจิ monster ที่อันตรายมากๆ แล้วไอ้หนุ่มหน้าซื่อก็เดินเข้าไปหามัน พร้อมกับบอกว่าเขาจำมันได้ กลายเป็นว่าเขาโดนตบจนสลบ ส่วนรีนาก็วิ่งหนีล่อมันไปทางอื่น ไม่นานเธอก็กลับมาดู และพบว่าไอ้หนุ่มนี้ยังนอนอยู่ที่เดิมและไม่ได้สติ น่าจะตายไปแล้วมั้ง รีนาบ่นให้กับความโชคร้ายของเธอ ที่ต้องมาเจอไอ้หมอนี่ พลางไว้อาลัยให้กับ Swordman ลึกลับที่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร แต่จะไปเฉยๆก็ยังไงอยู่ ด้วยความเป็นคนดี รีนะจึงจุดไฟเผาไอ้หนุ่มนี่ซะ จะได้ไม่ต้องมายุ่งยากทีหลัง แล้วหันกลับมาอย่างรำคาญใจ แต่อยู่ๆไอ้หนุ่มนั้นที่เธอเพิ่งจุดไฟเผาเขาไปหมาดๆดันลุกพรวดขึ้นมาแล้วถามเธอว่าไอ้เดวิลรูจิเนี่ยมันไปไหนแล้วล่ะเธอถึงกับต้องรีบวิ่งกลับมาดูอย่างตกใจเพราะว่าทำไมเผาแล้วไม่ตายวะนักดาบหนุ่มถามรีนากลับไปว่านี่ท่านคิดจะฆ่ากันหรือไงทันใดนั้นเองเดวิลรูจิฝูงใหญ่ ก็โผล่มาโจมตีพวกเขาทั้งคู่ทั้งคู่จึงต้องร่วมมือกันต่อสู้กับฝูงปีศาจ รีนาระเบิดพลังใส่ monster แล้วพวกเขาก็โดนพลังนั้นทั้งคู่สลบไปภาพตัดกลับไปในห้วงความทรงจำรีนาและนักดาบหนุ่มกำลังเก็บเลเวลด้วยกันซึ่งภาพที่เห็นมันเหมือนกับกำลังเก็บเลเวลในเกมออนไลน์คือถ้าเกิดใครเล่น Ragnarok มาก่อนก็จะพบว่านี่คือ UI ของ Ragnarok ออนไลน์เลยครับซึ่งพระเอกในเกมเนี่ยชื่อว่าอลันเลเวล 20 ส่วนรีนาก็เป็นคนชวนเข้าตี้แล้วเก็บเลเวลด้วยกันตัดกลับมาที่ปัจจุบันรีนาฟื้นขึ้นมาโดยเธอก็ได้เห็นความทรงจำที่อยู่กับหนุ่มน้อยเช่นกันนั่นทำให้รีนาตัดสินใจเดินทางไปถามศาสตราจารย์ หลังจากนั้นรีนาก็เดินไปบองกะโหลกหนุ่มน้อยจนตื่นขึ้นมาพร้อมตั้งชื่อให้ว่าเพอ แล้วสั่งให้ตามเธอกลับไปที่กริฟเฟนโดยพวกเขาไม่รู้เลยว่า ลับหลังเขามีคนสวมหน้ากากลึกลับคอยยืนมองอยู่ระหว่างเดินทางทั้งคู่ได้พบผู้คนมากมายหนึ่งในนั้นคือพอฟเพื่อนร่วมสถาบันของรีนะที่กำลังออกมาทำภารกิจเหมือนกันพอฟพูดเรื่องการ์ดที่ใช้ต่อสู้แล้วก็ต้องหยุดขำเมื่อหนุ่มประหลาดอย่างเพอพูดจาตลกๆออกมาเป็นต้นว่าไอ้การใช้การ์ดเนี่ยต้องเอาไปใส่ตรงไหนต้องเอาไปใส่ในช่องเก็บของเอาไปใส่ในช่อง accessory เอาไปติดกับ item หรือเปล่านั่นยิ่งทำให้เพอโดนล้อเข้าไปใหญ่ตรงนี้เนี่ยคนเล่นจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยเพอมันทำไมพูดอย่างนั้นมันเหมือนกับระบบของเกม Ragnarok ไม่มีผิดเพราะว่าเมื่อเราได้การ์ดในเกมแรคเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่เพอพูดนั่นแหละแน่นอนครับเพอสงสัยแต่ว่าการ์ดในเกมนี้ไม่ได้ใช้ทำอย่างนั้นครับ มันใช้ช่วงต่อสู้เอาเป็นว่าเพอเก็บความสงสัยไว้แล้วก็ตามรีนะไปทำภารกิจด้วยกันและเมื่อถึงกีเฟนเมสาวก็ได้แนะนำให้เพอรู้จักกับสิ่งต่างๆมากมาย ซึ่งเพอก็ดูตื่นตาตื่นใจไปซะหมดเลยจนรีนะรู้สึกว่าถูกมองเหมือนพวกบ้านนอกเข้ากรุงไม่มีผิดและอีกสิ่งที่เพอรู้ได้คือ คนในสถาบันวิจัยเนี่ย ต่างหวาดกลัวรีนะกันทั้งสิ้นหลายคนพอรีนะปรากฏตัวถึงขั้นบอกว่าเธอคือวิกลจริตเบอร์สองจากนั้นก็วิ่งหนีตกใจวิ่งกรีดไปคนละทิศละทาง บางคนก็กล้าเข้ามาหาเรื่องแต่จุดจบก็คือโดนลีนะเผาแน่นอนครับเธอไม่ได้สนใจอะไรคนพวกนี้รีนะพาเพอเข้าไปในห้องวิจัยของคนวิกลจริตเบอร์หนึ่งนั่นก็คือศาสตราจารย์หวาดสติเฟืองที่จริงๆแล้วเป็นพ่อบุญธรรมของรีนะนั่นเองเขาแซวเรื่องที่ทั้งคู่มาด้วยกัน จนรีนะชักไม่พอใจและที่ต้องมาอยู่ที่นี่ก็เพราะพวกเขาดันเผลอเผาบ้านทิ้งไปแล้วรีนะแนะนำให้ศาสตราจารย์รู้จักกับเพอที่เอาแต่มองไปรอบๆเธอบ่นว่าที่นี่มีแต่คนสติไม่ดีไม่มีคนสติดีเหลืออยู่เลยหรือไงว่าไงนะหวาดร้องออกมาด้วยความตกใจ แต่รีนาตอบกลับไปว่ายังไม่ทันพูดอะไรเลย ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อตัวเองฟัง เมื่อฟังจบ วาดได้เอ่ยถึงโชคชะตา ที่มักจะมาในเวลาที่ถูกต้อง โดยวาดถามถึงตัวตนของเพอเท่าที่เพอจะนึกออก ซึ่งเพอก็บอกได้แต่สิ่งที่เคยเห็น แล้วก็บอกว่าเขาจำที่นี่ได้ แม้จะจำรายละเอียดอะไรไม่ได้ก็ตามพอวาดฟังเรื่องทั้งหมด เขาก็บอกกับเพอว่าช่วยอะไรไม่ได้นะ เขาไม่ใช่หมอ เพอถึงกับอะไรของมึงเนี่ย แบบอ้าว เพอบอกอ้าว ไม่ใช่เพอหรอก ผมเนี่ยแหละ อ้าวเลย วาดกลับมาสนใจเรื่องราวอื่นๆครับ อย่างเรื่องภาพเดจาวูและร่างกายของเพอที่ฆ่าไม่ตาย นักวิจัยสติเฟือง ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ตัวเพอ และสาดเวทสายฟ้าใส่เขาทันที นั่นทำให้เพอสลบไป และรีนาก็พูดขึ้นมาว่า พ่อของข้ายังเจ๋งอยู่นะเนี่ย คือแทนที่จะตกใจ ที่พ่อซัดคนที่เธอช่วยมา รีนากับชื่นชม และหลังจากนั้นทั้งรีนาและวาดก็ช่วยรุมสหบาทาสวอตแมนที่เพิ่งช่วยมา อย่าเรียกว่าสหบาทาเลยครับ เรียกว่าลุมพยายามฆ่าดีกว่า เพอไม่ตาย จนรีนาตั้งข้อสังเกตว่า เพออาจจะเป็นเทพโบดอหรือเปล่า ซึ่งข้อสงสัยนี้ก็ถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็ว เพราะวาดบอกว่าได้ลองใช้อาวุธที่ฆ่าเทพได้ดูแล้ว มันไม่ได้ผล แถมรูปร่างลักษณะ หรือสติปัญญาก็ไม่เหมือนที่เคยได้ยินมาด้วย จากนั้นวาดก็วิเคราะห์เรื่องราวที่ลีนะเล่าให้ฟัง เขาเอะใจอยู่ว่าคำว่าการ์ตูน เขาเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เหมือนเคยอ่านเจอในหนังสือสักเล่ม แต่พอนึกอีกที หนังสือเล่มนั้นถูกโอฟิเลีย นักวิจัยอีกคนยืมไป รีนะและเพอจึงต้องไปตามหาหนังสือนั้นกลับมา แต่เมื่อพวกเขาไปเจอโอฟิเลีย พวกเขาก็พบว่าหนังสือถูกก๊อบลินขโมยไป จึงต้องไปตามกลับมา ระหว่างทางพวกเขาได้ไปช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงพบกับเหตุการณ์ประหลาดมากมาย เช่นหลุดเข้าไปในมิติสุ่มกาชา เอ้ย มิติของเฟนเนีย ที่คอยดูแลช่องว่างระหว่างมิติ กับพลังของเพอที่ค่อยๆตื่นขึ้น พวกเขานำหนังสือกลับมาที่ห้องวิจัย หนังสือนี้มีชื่อว่า เรื่องแปลกค้นประหลาด วาดเปิดอ่านแล้วก็พบกับเรื่องราวที่คล้ายคลึงกับเรื่องราวของเพอ เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องราวของผู้เดินทางแห่ง Parallel World นักเดินทางจากต่างมิติ ที่มีจุดรวมหลาย ๆ อย่าง คล้าย ๆ กัน แต่พิเศษสุด ๆ เลย คือพวกเขามาที่โลกนี้ได้ด้วยการตาย ซึ่งก็หมายถึงว่ามันเป็นการคืนชีพอีกครั้ง มีความสามารถพิเศษอย่างรู้อนาคต แต่น่าเสียดาย ไม่เกี่ยวอะไรกับเพอและความจำเสื่อม แต่ที่น่าสนใจคือ พวกนักเดินทางเนี่ยสามารถเปิดหน้าต่าง status ขึ้นมาดูได้ รีนาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดได้ใช้ชีวิตแบบรู้ค่าสถานะต่างๆ มันก็คงสะดวกสบายน่าดู และไม่น่าเชื่อครับ เพอก็สามารถเรียกหน้าต่าง status ออกมาได้เช่นกัน ตัวเพอเองยังอึ้งเลย เพออึ้งแต่ว่าก็ถามเรื่องคนอื่นๆ ที่เดินทางมาเหมือนเขา แต่วาดบอกว่าคนพวกนั้นตายหมดแล้ว เพราะว่าคนพวกนั้นเนี่ยดูถูก monster ของโลกนี้เกินไป โชคดีที่เพอไม่ได้ทำแบบนั้น คือหวาดเห็นเพอแต่งชุดนักดาบ จึงแนะนำให้เพอไปที่เมืองอิซูดเพื่อเช็ครายชื่อ และตามหาความทรงจำและอาจจะเจอคนรู้จัก โดยหวาดลอบกระซิบให้รีนะตามไปด้วย เพื่อที่จะได้ผูกขาดตัวทดลองเอาไว้ได้ และปูทางไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคต รีนะมองเพอที่ดูซื่อๆแล้วก็บอกว่าพ่อของเธอเนี่ยช่างเหมือนตัวร้ายที่ปัญญาอ่อนยังไงไม่รู้ แต่เธอเองก็ตกลง เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่พ่อหรอก รีนะก็เหมือนตัวร้ายปัญญาอ่อนเหมือนกัน แต่ก่อนที่วาดจะไป เขาได้ถามเพอว่าอยากกลับไปไหม อยากกลับไปโลกเดิมหรือเปล่า เพอไม่ได้ตอบอะไร ก่อนที่วาดจะตั้งชื่อให้เขาว่า ตัวทดลอง A เป็นชื่อที่สิ้นคิดมากจนรีนะถึงกับอึ้งแล้วเธอก็บอกว่าเธอตั้งชื่อให้เขาไปแล้ว นั่นก็คือเพอที่มาจาก Person A หรือบุคคล A แต่ย่อเหลือแค่เพอคำว่า Person A เนี่ยมันอ่านเป็น Persona ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร แต่อาจจะหมายถึง Persona บุคลิกของคนเล่นก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าเพอกับรีนะเนี่ย ทั้งคู่เดินทางไปด้วยกัน แล้วเมื่อจากไปหวาดที่มองตาม จู่ๆก็นึกถึงเรื่องคำทำนายเรื่อง Ragnarok และขอให้พวกเขาเดินทางโดยปลอดภัย ก่อนออกเดินทางพาฟได้มาตามหาพวกเขา ก่อนจะนำจดหมายที่หวาดเขียนมามอบให้กับรีนะ แต่พาฟก็ปะทะฝีปากกับรีนะ จนโดนเผาและสลบไปรีนะสั่งให้เพอค้นตัวพาฟแล้วก็เอาของฝากมาให้ครบ ด้วยจดหมายที่พ่อของรีนะส่งมา แสดงความเป็นห่วงอย่างกวนๆแต่เขาก็ยังฝากงานให้รีนะสืบค้นข้อมูลเรื่องรูปปั้นธิดาทั้งสามที่พอนเทรา เพราะที่นั่นเกิดข่าวลือประหลาด ส่วนตัวเขาจะเดินทางขึ้นเหนือ นั่นทำให้รีนะไม่สบอารมณ์อย่างมาก และตัดสินใจที่จะไปพอนเทราตามจดหมาย ระหว่างทางพวกเขาก็ได้ช่วยเหลือคนไว้มากมาย จนกระทั่ง พวกเขาได้พบกับหน่วยสำรวจจากโบสถ์ขวางทางเอาไว้ หน่วยสำรวจไม่ให้รีนะเดินทางผ่านไป แต่ว่ารีนะกลับต้องการจะไปทางนี้ เพราะเขาแค่อยากผ่านทางไปให้เร็วที่สุด เพื่อพยายามบอกเมสาวว่าอ้อมไปก็ได้ แต่ว่ารีนะไม่ฟัง จนกระทั่งสวิตเซอร์ ซิสเตอร์ของโบสถ์พอนเทราออกมาดู เธอบอกว่าไม่รู้จักแลบของรีนะแล้วก็ห้ามผ่านไป แต่รีนะก็ยังดึงดัน จนสวิตเซอร์ต้องเปิดเผยว่าข้างหน้ามีเหตุฆาตกรรม เป็นการฆาตกรรมกลุ่มซิสเตอร์ จากการขนย้ายวัตถุโบราณ ซึ่งขณะเดียวกัน หน่วยสำรวจคนหนึ่งก็รายงานว่า พวกเขาพบว่ามีการสะท้อนของเวทมนต์จากรีนะ ซึ่งเมื่อเพอได้ยิน ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเวทมนต์ตอนที่พวกเขาสู้กับเดวิลรูชิตอนแรก ได้ยินดังนั้นรีนะก็เลยตั้งใจจะเห็นให้เร็วที่สุด แต่คนในกลุ่มสังเกตได้ว่าเฮ้ย เธอคือรีนะนี่นะรีนะจากวาดแลบ พอรู้ชื่อรีนะแล้วสวิสเซอร์ก็เลยถามชื่อเพอเขาก็บอกว่าตัวเองความจำเสื่อม แล้วนั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่ดูน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก ตอนนั้นสวิสเซอร์ก็เลยตั้งใจ ที่จะจับทั้งคู่เอาไว้ ระหว่างที่เพอกำลังจะโดนจับ จู่ๆเพอก็อาการกำเริบ เขามีภาพนิมิตสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้นมา มีผู้คนสูญเสียมากมาย และคนที่เห็นภาพนั้น ไม่ได้มีแค่เขา แต่สวิสเซอร์ก็ได้เห็นด้วย ทำให้สวิสเซอร์ตกใจมาก และเกรงว่าเพอจะร่ายเวทชั่วร้ายใส่เธอ พวกเธอจึงใช้กำลังเข้าจับกลุ่มทั้งคู่ทำให้เกิดการสู้กัน แต่ว่าฝ่ายสวิสเซอร์กลับพ่ายแพ้ให้เพอและรีนะ โดยสวิสเซอร์กล่าวว่า พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา และซ่อนพลังความชั่วร้ายเอาไว้ สวิสเซอร์ตั้งใจจะไม่ให้เพอและรีนะ เดินทางไปถึงพอนเทรา รีนะจึงร่ายเวทไฟ ใส่พวกของสวิสเซอร์อีกที แล้วครั้งนี้ภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเป็นภาพในเกม Ragnarok นะครับ เป็นเพอกับสวิสเซอร์กำลังเก็บเลเวลด้วยกัน โดยสวิสเซอร์ลากมอนมาให้เพอฟาร์มเลเวล ส่วนเพอก็ขอบคุณสวิสเซอร์ และได้ความว่าพวกเขาอยู่ในกิลด์เดียวกัน ทั้งคู่คุยสัพเพเหระกันนิดหน่อย อย่างสนิทสนม และชวนกันออกเดินทางต่อ ในภาพนิมิตที่เป็น gameplay เพอเรียกสวิสเซอร์ว่าแคทเธอรีน หลังจากภาพนิมิตจบลง เพอก็เรียกสวิสเซอร์ด้วยชื่อจริงว่าแคทเธอรีน นั่นทำให้สวิสเซอร์ตกใจมาก เพราะว่าเธอไม่เคยบอกชื่อนี้กับใคร นอกจากอาจารย์ และสงสัยว่าไอ้เพอนี่เป็นใครกันแน่ จังหวะนั้นเอง รีนาก็มาร่ายเวทไฟอีกครั้ง และรีบพาเพอหนีจากพวกเหล่าซิสเตอร์ ในตอนนั้นเพอดูมีอาลัยอาวรณ์กับแคทเธอรีน หรือว่าสวิสเซอร์อยู่ แต่สุดท้ายก็หนีตามรีนะมา หลังจากนั้นสวิสเซอร์ก็สั่งให้ลูกน้องตามทั้งสอง ไปยังพอนเทรา แล้วก็สลบไป และหลังจากที่หนีมาได้พักหนึ่ง รีนาก็ดูจะไม่ค่อยพอใจ ที่เพอสนใจสวิสเซอร์มากๆ รีนาคิดว่าเธอตั้งหากที่เป็นคนช่วยเขาเอาไว้ แต่เพอดันไปมองเห็นความดีงามกับอีกฝั่ง เพอจึงขอโทษที่ทำให้รีนาโกรธ ที่เขาดันไปสนใจสวิสเซอร์ แต่รีนาก็โมโห แล้วบอกว่าไม่ได้โกรธเรื่องนั้น แล้วรีบเร่งให้ออกเดินทางท่ามกลางความงงงวยของเพอ พวกเขาเดินทางต่อไปสักพัก และได้พบกับหญิงสาวลึกลับ ที่ยืนอยู่ข้างทาง เธอเรียกพวกเขาไว้และได้รู้ผ่านบทสนทนา ว่าทั้งคู่ได้พบกับซิสเตอร์และสวิสเซอร์ พร้อมคณะตรวจสอบเหตุการณ์สังหารหมู่ แล้วเอาชนะมาได้ เธอจึงขอให้เพอและรีนาช่วย โดยสาวลึกลับบอกว่าถ้าเกิดไม่ช่วย กริฟเฟนอาจตกอยู่ในหายนะ และสิ่งที่เธอขอให้ช่วย คือการชำระล้างวิญญาณของกลุ่มซิสเตอร์ ที่ถูกสังหารไปก่อนหน้านี้ ก่อนที่วิญญาณจะกลายเป็นวิญญาณอาฆาต ทั้งคู่จึงตกลงช่วย และเมื่อทำสำเร็จ ทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าหญิงสาวปริศนาคนนั้น แท้จริงแล้ว คือผู้ที่มีหน้าที่นำเหล่าดวงวิญญาณไปที่ฟาวฮาลา ซึ่งมันเป็นสถานที่ ที่เมื่อนักรบตายจะถูกส่งนำทางไปเพื่อต่อสู้ เพออดพูดออกมาไม่ได้ ว่าสู้จนตัวตายแล้วยังต้องไปสู้อีก ไม่น่าใช่สวรรค์แต่เป็นนรกมากกว่า แต่ก็ถูกตบกลับว่ามันเป็นแค่คำเปรียบเปรย หลังจากนั้นหญิงสาวปริศนา ก็เผยตัวว่าเธอคือวาลคิรีโจฮันนา เธอรับคำบัญชามาจากโอดิน แต่เธอสู้เองไม่ได้ เพราะคำสัญญาเรื่องจิตใจอันบริสุทธิ์ ทำให้พลังของเธออ่อนแอ อ่อนลงจากการที่เห็นผู้ที่ฆ่าน้องสาวของตน โจฮันนา ขอร้องให้ทั้งคู่ช่วยตามหาของดูต่างหน้าของน้องสาว ที่ถูก monster เอาไป แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเพอต้องตกลง พวกเขานำของกลับมาให้โยฮันนาทันใดนั้นเอง นิมิตของจอเกมของเพอกับโยฮันนาก็ปรากฏตัวขึ้นชั่วหนึ่ง ทั้งคู่ตกใจมาก แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไร โจฮันนาก็ได้รับคำสั่งจากเบรนฮิล ให้พาทั้งคู่ไปที่วาลฮาลา แม้จะแปลกใจที่ต้องพาไปยังสถานที่ของคนตาย แต่เธอก็ใช้พลังส่งพวกเขาไป ที่วาลฮาลาทั้งคู่ได้พบกับนักรบมากมาย ที่อยากสู้ด้วย และเขาได้พบกับเบรนฮิล นักรบคนแรกของโอดิน เธอต้องการความช่วยเหลือเพื่อยืมพลังของพวกเขา และเอาชนะความมืด เพราะว่าตอนนี้กำลังมีสิ่งแปลกประหลาด มุ่งหน้าไปยังดินแดนมิดการ์ดแต่เธอไม่สามารถดำเนินการได้โดยตรง เพราะการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยของพวกเธอ อาจส่งผลต่อกฎของเหตุและผล จึงทำได้แค่จับตาดู และนักรบที่อยู่ที่นี่จะช่วยฝึกฝน เพิ่มความสามารถให้พวกเขาเก่งขึ้นได้ โดยการมาที่นี่ก็อาศัยความช่วยเหลือจากโยฮันนา หลังจากจบเรื่อง ทั้งคู่ก็เดินทางกันต่อไปที่พอนเทราได้สำเร็จที่พอนเทรา เป็นเมืองที่สดใส มีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เพอที่ได้เห็นภาพนั้น เขาถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา และกล่าวว่าที่นี่ได้ความรู้สึกราวกับว่ากลับบ้านมาอีกครั้ง ได้กลับมายังสถานที่ที่หลงลืมไปนาน แม้ว่าเขาจะจำอะไรไม่ได้เลยก็ตาม ทันใดนั้นเองที่ประตูเมืองก็ปรากฏขบวนขนาดใหญ่ ที่นำโดยเมจิกไนท์ประกาศให้ผู้คนหลบทางออกไป เพราะว่าอาร์คบิชอปที่ชาวเมืองชื่นชอบ และสรรเสริญในคุณงามความดีกำลังจะผ่านทางไปที่โบสถ์ผู้คนมากมายต่างมามุงดู และกลายเป็นว่าเพอกลับรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับอาร์คบิชอป ทันทีที่ได้เห็น เขารู้สึกว่ามันคือลางร้าย แต่ว่าตัวอาร์คบิชอปเองก็ราวกับว่าจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างจากกลุ่มคน เขาหันมาทางเพอแต่ทว่าถูกขัดขวางด้วยคลื่นฝูงชนซะก่อน และเมื่อนักบวชข้างตัวกระซิบบอกว่า ไม่มีเวลาแล้ว อาร์คบิชอปจึงตัดสินใจ เดินทางจากไปพร้อมขบวนอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อาร์คบิชอปคือผู้ร้ายหรือเปล่า เพอจะตามหาความทรงจำกลับมาได้ไหม พอนเทล่าคือบ้านเกิดของเขาจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าอยากรู้ต่อติดตามได้ใน Ragnarok The Lost Memory ครับผม ประมาณนี้แหละครับ เรื่องราวช่วงแรกถึงพอนเทรา จริงๆ เนี่ย ถ้าเรากดอ่านเนื้อเรื่องโดยไม่ข้าม เราก็จะได้เพชรไปสุ่มกาชาด้วยนะครับ ใครไม่อยากอ่านก็ลองฟังอันนี้เอา แล้วก็กดไปได้ครับ แต่เรื่องที่เล่าเนี่ยยังไม่ได้รวมเรื่องราว side quest และเรื่องราวของตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งมันน่าค้นหามาก ๆ คือเรื่องราวเนี่ยมันจะมาพร้อมกับมุก 5 บาท 10 บาท มีอะไรตลกตลกสนุกสนุกเพียบเลย เหมือนกับได้ย้อนไปอ่านนิยายแฟนตาซี เมื่อสัก10 ปีที่แล้ว ยิ้มยิ้มขำขำน่าสนใจดี เกมก็เล่นสนุกด้วย ใครสนใจลองหามาเล่นดูนะครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer เนี่ย ขอตัวไปก่อนดีกว่า ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ